โอ้ตายแล้ว เราจะหนีโจรยังไงล่ะเนี่ย เราจะต้องเอาสิ่งของมากำบังนะคะ นี่เลยกระเป๋านะคะ ต่อไปตุ๊กตาหมีฉันขอโทษนะคะ แล้วก็อะไรก๊อกน้ำเออเรียบร้อย ต่อไปแล้วฮะตู้ไฟนะคะ ตู้ไฟ ต่อไปนะคะถังขยะนะคะ มาตั้งก่อนเลย ตั้งได้ปะเนี่ยเออเชิบนี้เลยยังได้อยู่กลิ่นเหม็นนะคะ แต่ว่าก็ทนได้เนี่ยเอาป้ายป้ายมานะคะ ไอ้โจรคนนี้มันน่ากลัวจังเลยอะต่อไปเออก้อนเมฆนะคะ โอ้เกินไปแล้วเอาก้อนเมฆมาบังนะคะ หยิบถึงได้ยังไงก่อน อ่ะต่อมานะคะเอานี่เลยคุมนะคะ คุมนี่มาบังปุ๊บบังได้ปะวะเออได้ปะวะปุ๊บอ่ะไม่ได้อีกชิบหายแล้วอ่ะเอาเสานี้มาวางเจิบนี่ทำไมนี้ไม่ได้ล่ะเออได้แล้ว บอกว่าจะรอดนะคะอุ้ยตายแล้วยังไม่จบนะคะ เราจะต้องมาเออหนีนะคะอุ้ยตายแล้วโจรโจรมันกำลังมองกล่องอยู่ มันสงสัยกล่องนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลย มันยังไม่หันมานะคะเอ้ยแต่ก่อนด้วยเจิบมีป้ายเตือน มันหันกลับมาดูอีกแล้วนะคะเอ้ยทำไมกล่องมันมันอยู่ที่วะเนี่ยเออไปเลยค่ะ กล่องมันไม่อยู่ที่นี่เลยหลบทันนะคะ โจรงงว่าเราหายไปไหน